เห็ดอีหยังเต็มขอนนี่พี่น้อง เห็ดอันเก่าอันละเห็ดอันที่ข่อยทายเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ มีทุกขอนพี่น้องมันคือเกิดคักแต่เห็ดหยังนอ เออเห็ดอีหยัง โอ้ยเห็ดอีหยัง โอ้ยเห็ดอันนั้นตัวนี้ เห็ดอีหยัง นี่บอกเขาเอิ้นเห็ดปลวกอะไรน่ะเนาะมันบอก เห็ดกวางเห็ดเกลืองเพิ่นนะอันนี้อันนี้นะบ่แม่นอันพุ่นนั่น นี่เห็นไหมเป็นตาแสบก็ยัง หลายอยู่ เห็ดเกิดหลายหลาย จักได้แน่บ่ได้แน่หั่นล่ะกินได้แน่บ่ได้แน่ก็บ่ฮู้ แต่ว่าเห็ดอันนี้ข่อยบ่ฮู้จักเด้อแต่ว่า ข่อยถ่ายซื่อๆได้อพี่น้องมันเกิดหลายโพดโพ ปาดมีทุกขอนพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังล่ะเหรอ มึงดูโอ้นี่ อืมพุ่นน่ะ เฮ็ดหยังนอ เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อน มันกินได้ก็สิบ่กล้ากินดอกว่าจะเป็นเห็ดอีหยัง อือฮึ คือหอมอยู่ด้วยล่ะ สิบ่เป็นตาแซ่บอยู่บ่ หรือว่าสิได้ยิงแขวใส่น้ำบักพร้าวบ่ว่าแซ่บแซ่บ อืม อืมหลายแท้เห็ดอันนี้ เห็ดกวางก็มีเห็นบ่ เห็ดกวางแกก่อนเห็ดอีหยังเห็ดปวกเห็ดอีหยังบ่ปวกฝรั่งติ ยังก็บอกไปทั่วบ่ข่อยก็เด้อตามภาษา พุ่นน่ะโอ้พุ่นน่ะอีกขอนหนึ่งพุ่นน่ะพี่น้องนะพุ่นน่ะเต็มขอนอาญะจ้ามันอีหยัง เห็ดแต่ข่อยบ่กินเลยไอ้เห็ดนางรมคือบ่เกิดแน่นอนแนวเฮากิน มึงเด้อ พุ่นน่ะโอ้ยเห็ดหยังน้อเจ้ากินได้บ่ เออเอา เป็นกาบเป็นกาบอยู่ว้ายมาหลายแถบพวกเนี่ย ให้ผ้ามาเบิ่งเห็ดซื่อๆเด้อพี่น้องบ่ได้เก็บ แต่ว่าจักเห็ดอีหยังนะข่อยบ่ฮู้แต่ว่าข่อยก็สิอ่อนซ่อนข่อยเห็นหยังข่อยก็ท่าอยู่แล้วล่ะ ธรรมศาสตร์ของข่อยอยู่แล้ว <laughs> เออพุ่นน่ะ แม่นหยังบาดนี่มึงดูจับแล้วมันสิเป็นหยังอยู่บ่เอ้า อืมนี่มันเห็ดเอง สร้างบ่แม่นเห็ดอัน นางล่มเนาะข่อยสิเต้นฟ้อนใส่แก่เสียใส่อยู่นี่ อืม ฟ้อนอ้อมพ้นให้เบิ่งอยู่แต่มันเห็นนางล่ม มันบ่แม่นติล่ะ เฮ้ยหลายคัก เต็มค้อนอะเนี่ย โอ้ห่อนไปหาตัดหญ้ามาพี่น้อง เกิดเลยกำลังสิขามหัว มันเหลียวเห็นอันนี้ตา อัน สอสองสอละสองสอสองสอดนี่พอดีมาเห็นอัน เฮ็ดอีหยังบุก็เลยถ่ายคลิปซื่อๆน่ะ สอสองสอละสองสอสองสอดเพราะว่า เป็นไงเห็ดเนี่ย นั่งร่มนั่งเล่มไปใส่ละ อืม ทำงานทั้งวันวันนี้ทำแต่เช้าเลย ยันบ่ายจะเข้าบ้านเลยเนี่ย ตัดหญ้าพี่น้องตัดหญ้าในป่าพูนพุ่นน่ะพุ่นน่ะเขาไปตัดพุ่นเลิกๆพุ่นน่ะ ตัดเพราะให้เจ้าของยางได้หั่นนะอืม ก็สิเบิ่งเห็ดมัน อืม สถานการณ์มันเป็นจังไดสิเนี่ย อืมเต็มขอนอ้ายอย่าตะอ่อนซ้อนเนาะน่าสิกินได้เนาะพวกเนี้ย ปืด เห็ดหยัง คนน่ะ คอยต้องไปหาข้อมูลกันพี่น้องจักกินได้หรือบ่ได้มันได้ก็สิบ่กล้ากินดอกเบิ่งซึ อืมมันบ่เป็นตาแซ่บดอกว่าแต่ว่ามันงามซื่อๆเนาะ แต่ดอกแรกมันงามแท้ อืม